สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเฟิร์นอีกแล้วในชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะคะ ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของนะคะส่วนประกอบของสัตว์นะคะ เพราะว่าเราได้เรียนเกี่ยวกับส่วนประกอบของมนุษย์นะคะ ก็จะมีตาหูจมูก ส่วนในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับโครงสร้างของพืชนั่นเอง และก็หน้าที่ของส่วนต่างๆค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะก็จะเป็นในชั่วโมงนะคะของ เรื่องส่วนประกอบต่างๆของสัตว์นั่นเองนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าส่วนประกอบต่างๆของสัตว์เนี่ยเหมือนกับมนุษย์หรือเหมือนกับพืชหรือเปล่านะคะ ถ้ายังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวคุณครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ มาให้นักเรียนดูก่อนค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับเพลงนะคะ เพลงเมื่อกี้มีชื่อว่าเพลงช้างใช่ไหมคะ เพลงช้างนั้นนะคะ ก็ได้พูดถึงส่วนประกอบต่างๆของช้าง มีอะไรคะ มีหู มีตา มีจมูกอะไรต่างๆ และนักเรียนคิดไหมคะว่าสัตว์แต่ละชนิดนะคะ ช้างม้าวัวควายหรือเสือสิงห์อะไรต่างๆ เหล่านี้จะมีส่วนประกอบเหมือนกับช้างหรือเปล่านะคะ ถ้านักเรียนยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนนะคะ วันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะคะ สิ่งมีชีวิตนะคะ ที่เป็นสัตว์มาอยู่ 4 ชนิดนะคะ และให้นักเรียนเปรียบเทียบกันนะคะว่าสิ่งมีชีวิตที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ดูมันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ค่ะอันแรกเลยนะคะ เราก็พูดถึงช้างเป็นหลักเนาะช้างนะคะ เป็นสัตว์ที่ใช้ขาในการเดินหรือวิ่งนะคะ ช้างบินได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นช้างมีอะไรใช้ในการเดิน ก็มีอะไรคะ ขาใช่ไหมลูก ก็มีขาตรงนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าช้างนั้นมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะอันแรกเลยก็คืออะไรคะ หู หออู หูนะคะ ก็เหมือนเราเลย เรามีหูไหมลูก มีเหมือนกัน หน้าที่ของหูก็เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือมีหน้าที่ฟังเสียงต่างๆนะคะ แต่แค่ลักษณะของหูช้างกับหูเราเป็นยังไงคะ เหมือนกันไหม ไม่เหมือนกัน หูของช้างจะมีความใหญ่มากใช่ไหมคะ ต่อไปก็คือส่วนของตา ตออาตา เราก็น่าจะรู้อยู่แล้วตาทำหน้าที่ในการมองสิ่งต่างๆ นั่นเอง เราก็มีตาช้างก็มีตาเหมือนกัน โอ้โห มีเหมือนกัน2อย่างละ ส่วนต่อไปมีหาง เรามีหางไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นช้างมีหาง หางนี่สำคัญมาก ช้างจะมาหางด้วนไม่ได้เลย เพราะว่าหางนะคะ สัตว์ใดก็ตามที่มีหางนะคะ มันจะมีหน้าที่ในการ ทรงตัวค่ะต่อไปก็คือมีจมูกหรือที่ในเพลงช้างบอกว่ามีจมูกยาวๆเรียกว่างวงเพราะฉะนั้นช้างนะคะจะไม่เรียกว่าจมูกแต่จะเรียกว่างวงใช่ไหมคะจมูกก็มีหน้าที่เหมือนเรางวงก็มีหน้าที่เหมือนของเราเลยก็คือใช้ในการดมกลิ่นใช้ในการหายใจนะคะค่ะส่วนต่อไปนะคะก็คือขาเราก็มีขาใช้ในการเคลื่อนไหวใช้ในการเคลื่อนที่นะคะส่วนสุดท้ายเลยก็คือปอากอปากนะคะเรามีปากไหมคะมีใช่ไหมคะเอาไว้ทำอะไรหน้าที่ของปากก็คือเอาไว้ กินอาหารหรือเอาไว้พูดคุยนะคะนี่ก็คือโครงสร้างของช้างนะคะสัตว์ตัวที่หนึ่งที่คุณครูนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างจะเห็นว่าจะมีโครงสร้างต่างๆเหมือนกับเราแต่ว่า เป็นยังไงคะ รูปร่าง ลักษณะมันแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูสัตว์ประเภทที่2นะคะที่คุณครูจะนำมาให้ดูในวันนี้ ค่ะสัตว์ประเภทที่2ในวันนี้ก็คืออะไรคะ snake ก็คือเจ้างูนั่นเองเจ้างู งูนะคะเรามาเริ่มต้นจากข้างบนเลยงูมีอะไรบ้าง มีลำอะไรลำตัวไม่ใช่ลำต้นนะคะลำตัว มีลำตัวที่ใช้ในการเคลื่อนที่เมื่อกี้ช้างใช้อะไรในการเคลื่อนที่นะคะใช้ขาใช่ไหมลูกงูเป็นสัตว์ที่ไม่มีขาจึงใช้กล้ามเนื้อบริเวณลำตัวของมันตรงนี้นะคะ ประมาณตรงนี้นะ ใช้กล้ามเนื้อบริเวณลำตัวนะคะตลอดตัวเลยนะคะในการเคลื่อนที่นะคะ ต่อไปงูมีอะไรเหมือนกันเลยมีตานะคะใช้มองสิ่งต่างๆมี หางนะคะที่ใช้ในการเคลื่อนที่และทรงตัวเหมือนช้างเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะที่มีหางที่ช่วยในเรื่องของการทรงตัวส่วนต่อไปมีจมูกทำหน้าที่ก็คือดมกลิ่นและหายใจนะคะส่วนต่อไปเลยก็คือมีปากนะคะที่ใช้กินอาหารเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจะมีบางอย่างแล้วใช่ไหมคะที่จะไม่เหมือนกับช้างหรือไม่เหมือนกับมนุษย์เราเลยก็คือมีอะไรคะ มีลำตัวที่ใช้ในการเคลื่อนที่คนเรา ใช้ขาช้างก็ใช้ขาในการเคลื่อนที่แต่ว่างูใช้กล้ามเนื้อบริเวณลำตัวในการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือข้อแตกต่างอีกหนึ่งอย่างนะคะ สัตว์ชนิดต่อไปก็คือนกค่ะนี่นกอะไรเนี่ยนกอินทรีใช่ไหมคะอันนี้ก็คือนกอินทรี นกอินทรีนะคะมีอะไรบ้างไปดูอันแรกกันเลยมีจะงอยปากอย่างนี้ใช่ไหมจะงอยปาก มีจะงอยปากมีไว้ทำไมจะงอยปากเรามีจะงอยปากไหมคะ เขาบอกว่าจะงอยปากนะคะทำหน้าที่จิก หรือกินอาหารเพราะฉะนั้น เราจำเป็นต้องมีจะงอยปากเหมือนนกไหมคะ เราไม่จำเป็นต้องมีจะงอยปากเหมือนนก เพราะว่าเราไม่ต้องไปจิกอาหาร เราสามารถใช้ช้อนตักเข้าปาก แล้วก็เคี้ยวได้ตามปกติเลย นกจำเป็นต้องมีจะงอยปาก เพราะว่านกต้องไปจิกผลไม้ จิกสัตว์หนอนตัวเล็กๆ อะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะ ในการกินอาหารนกไม่ได้แบบมีมือเหมือนเราใช่ไหมคะลูก ในการหยิบจับอาหาร ส่วนต่อไปนะคะคือตาใช้ในการมองเห็นสิ่งต่างๆ อันนี้เหมือนกันเลยมาดูส่วนต่อไป ก็คือปีกเรามีปีกไหมคะ ไม่มีมนุษย์เราบินไม่ได้นอกจากนั่งเครื่องบินนะคะนั่งเครื่องบินก็เป็นยานยนต์ชนิดหนึ่งที่พาเราขึ้นไป เราไม่ได้แบบบินกระพือปีกทำแขนอย่างนี้ด้วยตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นนกจะมี ปีกที่ทำหน้าที่เพื่อการบินบินเพื่อการเคลื่อนที่นะคะ เมื่อกี้อันแรกช้างมีขาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ งูจะมีลำตัวที่ใช้ในการเคลื่อนที่ นกจะมีปีกที่ใช้ในการเคลื่อนที่เห็นไหมคะเราเห็นข้อแตกต่างกันแล้วเนาะ ข้อต่อไปกรงเล็บนะคะกรงเล็บ ถามว่าเรามีไหมเราก็มีแต่ว่ากรงเล็บของนกกับเราหน้าที่จะแตกต่างกันตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปเกาะบนต้นไม้ใช่ไหมคะเราไม่ต้องไปล่าเหยื่อแต่นกนะคะมีกรงเล็บเพื่อเกาะต้นไม้และล่าเหยื่อเพราะว่าที่อยู่อาศัยของนกก็คืออยู่บนต้นไม้นั่นเองค่ะส่วนสุดท้ายก็คือหางนกมีหางที่ช่วยกำหนดทิศทางการทรงตัวอันนี้ก็คือส่วนประกอบของนกนะคะ ค่ะต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของปลานะคะหรือโครงสร้างภายนอกของปลานะคะว่าจะเหมือนสัตว์ชนิดอื่นๆหรือเปล่านะคะเรามาดูส่วนแรกกันเลยนะคะก็คือส่วนของเกล็ด สัตว์ชนิดอื่นๆที่ผ่านมาเมื่อกี้มีเกล็ดใช่ไหมคะ มีตัวหนึ่งก็คืองูใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นงูก็มีเกล็ดปลาก็มีเกล็ดแต่ว่าเกล็ดของปลาและงูนะคะประโยชน์มันก็จะแตกต่างกันโดยเกล็ดของปลานี้จะมีหน้าที่ในการป้องกันอันตรายนะคะ ค่ะส่วนต่อไปก็คือส่วนของตออาตานะคะเหมือนเราเลยก็คือมีหน้าที่มองสิ่งต่างๆนะคะส่วนต่อไปเลยก็คือส่วนของ หางนะคะเมื่อกี้สัตว์ชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นช้างไม่ว่าจะเป็นงูใช่ไหมคะก็มีอะไรคะมีหางที่ใช้ในการทรงตัวและอีกอย่างหางของปลานอกจากจะใช้ในการทรงตัวแล้วยังใช้ในการเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่อีกนะคะถ้าใครเคยเห็นปลาว่ายน้ำเนาะต่อไปนะคะจมูกนะคะก็ทำหน้าที่ในการดมกลิ่นในน้ำก็มีกลิ่นเหมือนกันแต่เขาก็จะมีลักษณะพิเศษเฉพาะของเขานะคะส่วนต่อไปก็คือครีบนะคะครีบทำหน้าที่คล้ายหางเลยก็คือใช้ในการทรงตัวและเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนั่นเองนะคะการที่ปลาเคลื่อนที่ได้ปลาต้องใช้หางและครีบในการว่ายไปนะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของปออาก็ปากที่เอาไว้ใช้ในการกินอาหารนั่นเองนะคะนี่ก็คือโครงสร้างส่วนประกอบของปลานะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นงานในวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ วาดภาพนะคะสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตนะคะที่เราได้เรียนในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นช้าง นก งูหรือปลานะคะแล้วให้นักเรียนชี้บอกส่วนประกอบต่างๆพร้อมทั้งหน้าที่นะคะลงในสมุดนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูทางไลน์นะคะคุณครูจะได้ทำการ ตรวจความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะกิจกรรมวันนี้ก็คือให้นักเรียนวาดภาพระบายสีแล้วชี้บอกส่วนประกอบต่างๆของสัตว์นั่นเองค่ะ